ย้อนเส้นทางรัก เจ็ด อดีตคู่จิ้น เปลี่ยนเป็นคู่จริง แต่รักไปไม่รอด ต้องเลิกลากัน จะมีคู่ไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่คุณหนุ่มสันติสุขและคุณแหม่มจินตลา คู่ขวัญจอเงินเมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อน เรียกได้ว่าวัยรุ่นยุค แปดสิบ ถึงยุค เก้าสิบ ต้องรู้จักคู่ขวัญคู่นี้อย่างแน่นอน เพราะเป็นคู่ที่โด่งดังมากๆ และเป็นคู่พระนางที่เล่นหนังด้วยกันทั้งหมดถึง สี่สิบสอง เรื่องโดยคุณหนุ่มสันติสุขได้กล่าวในรายการดังว่าความผูกพันของทั้งสองเริ่มก่อตัวเป็นความรัก แต่ก็ไม่มีใครรู้ เพราะในตอนนั้นต้องปิดเป็นความลับ และก็ต้องเลิกลากันไปนั่นเอง คุณทัศน์ ณ ตะกั่วทุ่ง และคุณนิ้ง นิชยานัท อดีตคู่จิ้นแห่งยุค เก้าสิบ เรียกได้ว่าในยุคนั้นไม่มีใครไม่รู้จักคู่นี้ เพราะเป็นคู่จิ้นที่โด่งดังมากๆในภาพยนตร์เรื่องเกิดอีกทีต้องมีเธอ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งในปีเดียวกันก็มีข่าวว่าทั้งคู่นั้นกำลังคบหาดูใจกันอยู่ แต่แล้วก็ต้องเลิกลากันไปในปีที่เจ็ด ซึ่งปัจจุบันทั้งคู่ก็ยังคงมีมิตรภาพที่ดีต่อกันเหมือนเดิมนั่นเอง แม้ความสัมพันธ์นั้นจะจบลงไปนานแล้วก็ตาม คุณชาคริตแย้มนามและคุณจักรจันทร์อคัมศิริจากคู่พระนางในละครเรื่องผู้พิทักษ์รักเธอสู่การเป็นคู่จริงกันนอกจอ หลังจากเปิดตัวกันได้ไม่กี่สัปดาห์ หนุ่มชาคริตก็ได้ออกมาประกาศมั่นกับสาวจักรจันทร์แบบสายฟ้าแลบ และเตรียมเข้าพิธีแต่งงานภายในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แต่แล้ววิวาห์ที่วาดไว้กลับล่ม ฝ่ายชายประกาศถอนมั่น และไม่มีใครทราบสาเหตุของการเลิกราในครั้งนั้น ทำเอาช็อกวงการบันเทิงไปเลยทีเดียวครับ หนุ่มนายณภัทรและสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก อดีตคู่รักเฟรนด์โซนที่เปลี่ยนจากคู่จิ้นสู่คู่จริงกันนอกจอ ทั้งคู่สานสัมพันธ์ต่อเป็นความรักในฐานะแฟน ก่อนจะปิดฉากสิ้นสุดทางรัก ปิดตำนานคู่รักเฟรนด์โซนลงไปอย่างน่าเสียดาย ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทั้งสองฝ่าย หนุ่มเจด เจดพิพัฒน์และสาววิววรรณรสเป็นอีกหนึ่งอดีตคู่รักที่เริ่มต้นความรักจากการเป็นคู่จิ้น ทั้งคู่สนิทกันจากการร่วมงานในละครเรื่องทะเลลิษยา ด้วยเคมีที่เข้ากันได้ดี ทำให้เจดและวิวกลายเป็นคู่จิ้นที่แฟนคลับเชียร์ให้เป็นคู่จริงกันนอกจอ จนทั้งคู่เริ่มสานสัมพันธ์รักและคบหาดูใจกันในฐานะแฟนนานถึง สี่ ปี ก่อนจะประกาศเลิกลายุติความรักครั้งนี้ลงไป หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และสาวเบลล่าราณี คู่พระนางที่ได้ร่วมงานกันในภาพยนตร์เรื่องปิตุภูมิพรมแดนแห่งรักเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลังจากนั้นก็ทำให้ทั้งคู่เริ่มสนิทกันมากขึ้น จนมีข่าวเมาส์ว่าทั้งคู่นั้นกำลังศึกษาดูใจกันอยู่เงียบๆ ในปี หกสิบเอ็ด ทั้งคู่ก็ได้ออกมาเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการ เผยโมเมนต์หวานๆให้แฟนคลับได้ฟิน แต่แล้วความรักของทั้งคู่ก็ต้องจบลงไปหลังคบหาดูใจกันมานานถึง เก้า ปี ปิดฉากรักข้ามช่องลงไปอย่างน่าเสียดาย ปิดท้ายกันที่หนุ่มโอบ โอบนิธิ และสาวมะปรางอลิสา จากคู่จิ้นในมิวสิกวิดีโอเพลงหล่อเลยของพลพล เรียกได้ว่าแค่ ห้า นาที แต่ก็สามารถส่งต่อความหวานมายังในจอและนอกจอ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้สานสัมพันธ์กันอวดโมเมนต์หวานๆให้ชาวเน็ตได้ฟินกันอยู่พักใจ แต่แล้วความรักของทั้งคู่ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝัน ประกาศยุติสถานะลงหลังคบหาดูใจกันเข้าปีที่เจ็ดนั่นเอง ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ